ดีค่ะ วันนี้เราจะมาดู คุณย่าได้รับอะไรนะคะ คุณย่าได้รับอะไรเนาะวันนี้เนาะมาดูกันค่ะ ว้าว อะไรเนาะ <laughs> เห็นไหมอะไรเอ่ย <laughs> เราต้องมีกันทุกคนค่ะ เราต้องมีกันทุกคน ขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องนะคะ ขาตั้งกล้องนะคะ แล้วมาดูเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คุณย่าสั่งมาประมาณว่าน่าจะใช้ในรถเนาะ แต่ดูก่อนว่าจะใช้แบบว่าตั้งกับพื้นได้ไหม ต้องประกอบก่อนถึงจะใช้ได้นะเนี่ย ประกอบยังไงอย่างนี้เหรอ ใช่ไหม เดี๋ยวคุณย่าต้องประกอบก่อนแล้วล่ะ น่าจะหมุนประมาณนี้ออกเนาะ โอเค น่าจะหมุนประมาณนี้แหละ น่าจะใส่แบบนี้ ถ้าคุณย่า เข้าใจไม่ผิดนะ เนาะ ถ้าคุณย่าเข้าใจไม่ผิดนะคะ น่าจะหมุนประมาณนี้แหละ อุ้ยมืออาชีพเราต้องมี <laughs> นี่กล่องหนึ่ง นี่กล่องหนึ่ง <laughs> ทำไมคุณย่าสั่งมา2กล่องเนาะ เผื่อไว้ เผื่อไว้เนาะ เราต้องใช้เยอะ ใช้หลายที่ เราจะต้องไม่ยกไปไง ไอ้ที่อยู่ในรถก็ให้อยู่ในรถ อยู่ในบ้านก็ให้อยู่ในบ้านไปนะคะ เนาะ มืออาชีพค่ะ มืออาชีพ พูดเด้ <laughs> เพราะถ้าคุณย่าจะทำแบบว่าประกอบเหรอ อยากดูใช่ไหม อยากดูคุณย่าประกอบไหมเนาะ เนี่ยถ้าประกอบก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เราต้อง เอามาแบบนี้ก่อนนะคะ เอาตัวนี้ใส่ไปก่อน นี่ แล้วก็หมุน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 เนี่ยค่ะคุณย่า เฮ้ยคุณย่าเจ้าคือสิเก่งแถบติ เนี่ยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณย่าทำผิด ใช่ไหมคะ โอ้ยเดี๋ยวต้องไปปรับใหม่ เดี๋ยวต้องไปปรับใหม่ เนาะ อ๋อก็ตั้งอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยเวลานี้เขาก็จะขยับ เวลาใส่เข้าไป น่าจะกดตรงนี้ นั่นไง ตอนนี้ก็คือ เนี่ยก็จะใส่โทรศัพท์ใช่ไหม เนาะ พอ กดเข้าไปแล้วก็ ตรงนี้ก็จะบีบเข้าไปรับโทรศัพท์เรา แต่ตัวตั้งตัวปรับเดี๋ยวคุณย่าต้องไปปรับดูอีกทีนึงเนาะ <laughs> ได้มาแล้วเครื่องมือเรา ได้มาแล้วเครื่องมือเรา <laughs> บางทีคุณย่าต้องไปทำที่รถไง มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละเนาะเนี่ย ติดเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย